สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับ วิธีการต่อใบขับขี่แบบ ห้า ปีเป็น ห้า ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่จะต่อใบขับขี่จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ สามารถต่ออายุได้ล่วงหน้าก่อนใบขับขี่จะหมดอายุ สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วัน ถ้าหากหมดอายุเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่ถึง สาม ปี ต้องอบรมและสอบข้อเขียนใหม่ แต่ว่าถ้าหากหมดอายุเกิน สาม ปีขึ้นไป จะต้องเข้ารับการอบรมและทดสอบข้อเขียน ทดสอบขับรถใหม่ทั้งหมด เหมือนกับคนที่มาทำใบขับขี่ครั้งแรกเลยนะครับ สำหรับวิธีการอบรมการจองคิวเหมือนเดิมนะครับ โหลดแอป ดี แอล ที Smart Q มาไว้ติดเครื่อง ให้เข้าไปที่งานใบอนุญาต แล้วกดเลือกต่ออายุรถส่วนบุคคล ห้า ปีเป็น ห้า ปี ในหัวข้อแรกดังภาพนะครับ ถ้าหากว่าคุณผ่านการอบรมผ่านระบบ e-learning มาแล้ว ให้กดเลือกหัวข้อนี้ หรือเลือกหัวข้อที่สอง สำหรับคนที่ยังไม่อบรมนะครับ หลังจากนั้นกดเลือกวันทำการได้เลย และมาในส่วนของการเตรียมเอกสารนะครับเอกสารที่ต้องเตรียมก็จะมีใบขับขี่เดิม บัตรประชาชนฉบับจริง หลังจากนั้นยื่นเอกสารนะครับ และรอเข้ารับการอบรม หากผ่านแล้วจะต้องเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ดังนี้ หนึ่ง การทดสอบการมองเห็นสิ่งที่จำเป็นในการขับรถ ก่อนอื่นเจ้าหน้าที่จะให้เรายืนในตำแหน่งที่กำหนดตามองเครื่องทดสอบ เจ้าหน้าที่จะคอยกดไฟให้ สาม สี แดง เหลือง เขียว ถ้าเราเห็นสีอะไรก็ให้บอกสีนั้นออกมา จะทำการทดสอบสีละ สาม ครั้ง รวม เก้า ครั้ง หากคุณบอกสีได้ถูกต้อง หก ครั้ง ถือว่าผ่านการทดสอบนะครับ การทดสอบสายตาทางลึกขั้นแรกนะครับ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ ถือกล่องรีโมททดสอบเอาไว้ คุณจะเห็นเสาด้านซ้ายจะเคลื่อนที่ได้ ทางด้านขวาจะอยู่กับที่ ขยับให้เสาด้านซ้ายขนานกันมากที่สุด ห่างได้ไม่เกินหนึ่งนิ้ว ทดสอบสามครั้ง หากผ่านสองในสามก็คือผ่านนะครับ สาม การทดสอบปฏิกิริยาในการใช้เบรกเท้า ให้ผู้ทดสอบนั่งในจุดที่กำหนดให้ ให้ใช้เท้าขวาเหยียบคันเร่งค้างไว้ จนไฟสีเขียวสว่างขึ้น เมื่อไฟสีแดงแสดงขึ้น ไฟบาร์กราฟจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆ ให้ย้ายเท้ามาเหยียบที่เบรก ให้ไฟที่พุ่งขึ้นในจุดที่กำหนด นั่นคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที ให้ทำการทดสอบสามครั้งถ้าผลออกมาไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า สองในสาม ก็จะผ่านการทดสอบนะครับ การทดสอบสายตาทางกว้าง เพื่อให้สำรวจและมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่ส่งผลต่อการขับขี่ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ วางสันจมูกบนเครื่องทดสอบ ตามองเครื่องทดสอบนะครับ ห้ามเหลือกตาไปที่ด้านข้าง หรือกรอกตาไปมา เมื่อเริ่มการทดสอบแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะกดปุ่มให้ไฟแสดงขึ้นทั้งซ้ายและขวา ให้เราบอกสีให้ถูกต้อง โดยห้ามเหลือกตาไปมองนะครับ หากบอกได้ถูกต้อง สองในสามครั้งจะถือว่าผ่านการทดสอบ ค่าใช้จ่ายในการต่อใบขับขี่รถยนต์ ห้าร้อยห้า บาท ค่าใช้จ่ายในการต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ